นั่งหั้น
มีสวงลุงนะแม่ หน่อยอะ
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้เดินทางมากับบ่าวลีเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง เจอกันอีกแล้วเนาะ
<laughs> ก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้เดินทางมาร่วมงานกับบ่าวลีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
งานแบกข้าวสารพี่น้อง
แบกข้าวสาร <laughs> คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้มามอบเครื่องที่ว่าให้กับ ชื่อหยังเนาะ
อ้ายเออกับ
อ้ายเออเนาะ อ้ายเออกับเอื้อยทินเนาะ ก็มีหลายๆ เคสอยู่เนาะ ที่ว่าบ่าวลีเพิ่นจะนำเครื่องไปมอบให้เนาะ ก็ฉะนั้นเฮาก็จะได้มอบเป็น นี่เป็นเคสหนึ่งเนาะ แล้วก็ต่อไปแล้วบ่าวอ้วนก็สิได้อัปเดตไปแต่ละเคสแต่ละเคสว่ามันจะมีเคสใดแด่เนาะ ที่ว่าบ่าวลีจะนำมามอบให้ในมื้อนี้เนาะ เป็นจั่งใดก็ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพี่น้อง
มา 500 บาท
นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็
เงินเฮาได้รับก็คือ
ข้าวสารที่เฮาจะเตรียมมาก็ได้ยกมามอบให้กับครอบครัวของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ และนี่ก็เป็นทางที่ว่าบ่าวลีเพิ่นนั้นกำลัง
เดี๋ยวเฮามาอ่าน
มอบเครื่อง แล้วก็สิบอกรายละเอียดที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากมาเนาะ จำนวนเท่าใดก็ชื่อหยังเนาะ
ต้นละ 1,000 บาท หกต้นก็ 6,000 บาท เป็นเงินกีบก็ 3 ล้าน
นี่พี่น้องเนาะ
แล้วก็มีเสา 2.5
ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้มอบข้าวสารให้กับทางครอบครัวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ก็คือสองกระสอบพี่น้องเนาะ 100 กิโล กระสอบละ 50 กิโลเนาะ สบายดีหมดทุกคนเนาะ สบายดี
สบายดี
สบายดีหน่อย <laughs> อันนี้แม่นลูกของเจ้าหมดอะ
เจ้า
โอ้ ขออนุญาตถามชื่อได้ เจ้าชื่อหยังเกาะ
อ้ายเออ
ท้าวเออ
เจ้า
เออ ชื่อเออเนาะ
เจ้า
อันนี้เราชื่อหยัง ฮะ นางทิม เออ ท้าวเออ นางทิมเนาะ
เจ้า เจ้า
ผู้ใดเป็นลูกกกเจ้า ลูกผู้นี้เต้
เจ้า
ผู้นี้เป็นลูกกกเนาะ
เจ้า
ชื่อจั่งใดน้อย ฮะ
แวดแล้วแรง
ชื่อหยัง
นางแวด
นางแวด เออ นางแวดเนาะ ผู้นี้เด้อน้อย ชื่อหยัง
ท้าววน
ท้าววน
เจ้า
น้อยนี่เด้อ ฮะ ท้าววาย
เออ วาย
อันนี้เด้อ ท้าวหยัง ท้าววัด อ๋อ ผมยาวแท้น้อย มาหมอสิเข้าโรงเรียนแล้วตัดผมได้เด้อ
ปีแล้วบ่ได้เข้า
อันนี้บ่าวอ้วนก็มาแสดงความดีใจนำเพิ่นเนาะ ที่ว่าทางบ่าวลีเพิ่นได้มามอบข้าวสารให้เนาะ ดีใจบ่
ดีใจแล้ว
ดีใจได้ข้าวสารแล้วเนาะ
ขอขอบใจหลายๆ เด้อ
ดีใจบ่ ดีใจ ขอบใจเพิ่นเด้ เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าบ่าวลีเพิ่นก็ หลังจากที่ว่าเพิ่นได้มาถ่ายคลิปแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้การช่วยเหลือครอบครัวของทางน้องชายเพิ่นมาเนาะ
เจ้า
ก็คือได้รับข้าวสารสองเป๋าพี่น้อง นี่เนาะ นี่ข้าวสารสองกระสอบ บ่าวลีก็ได้มามอบให้เพิ่นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด้อ คันว่าซั่นก็ เฮาก็สิได้ไปมอบให้กับเขตอื่นเนาะ ก็มีหลายๆ เขตที่ว่าทางบ่าวลีเพิ่นจะไปมอบให้เนาะ
เจ้า
นี่ก็เป็นเขตทำอิดที่ว่าบ่าวลีเพิ่นได้มามอบให้เนาะ
เจ้า
อ้าว ซั้นว่าซั่นเฮาได้กลับก่อนเด้อ เอา กลับก่อน กลับก่อน
ขอบใจหลายๆ เด้อผู้ใหญ่เด้อ
เจ้า ก็คือเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเขตนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วไว้ไปเขตใดตื่มอีกเนาะ บ่าวอ้วนก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะ เพราะว่าบ่าวลีเพิ่นจะนำไปมอบให้ มีหลายๆ เขตพร้อมกันเนาะ เฮาก็ค่อยไปติดตามรับชมกันอยู่ที่เขตต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ว่าจุดที่สอง ที่ว่าเฮาจะได้นำเอาเครื่องนี่ไปมอบกับเพิ่นเนาะ เฮือนเพิ่นอยู่ดอยพุ้นเนาะ มีข้าวอ่ะ มา ไม่เป็นไร หนักพี่น้อง พุ้นแหละทางน่ะ
กลับไปยานนั่นเด้อ
ฮะ
โอ้ ลืมถ่าย ไปกินลืมถ่าย แบกเข้ามาหนึ่งกระสอบนี่ แล้วมาอย่างนี้ แล้วก็วางลง แบกมาวางลง
ว้า แบกเข้าขึ้นดอยพี่น้อง
แบกขึ้นดอยเนาะ
โอ้
สบายดี
สบายดีเนาะ หายใจวับๆ เลยพี่น้อง มันแบกเข้าขึ้นดอย ออกกำลังกาย
เมื่อยอ่ะ บ่าวอ้วนช่วยเป๋าหนึ่งเนาะ แบกเป๋าหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นจะแบกมาเนาะ แล้วก็มีเมียของบ่าวลีแบกมาเนาะ แม่น้องอาทิตย์แบกมาอันหนึ่งเนาะ แม่ พอดีมื้อนี้เฮามาเจอเมียเพิ่นเนาะ
มื้อนี้แหละเขาเจ้า
อันนี้ก็คือที่ว่าเป็นจุดที่สองเนาะ ที่ว่า
เมียมา
ทางบ่าวลีเพิ่นได้เอาเครื่องมามอบให้เนาะ นี่ก็คือครอบครัวของทางอ้ายเพิ่นเนาะ นี่ โอ้ พี่
เออ
สบายดีเนาะ สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ
สบาย
สบายดีเนาะ สบายดี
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 สบายดี สบายดี
สบายดี
อันนี้แม่นลูกอ้ายหมดอ่ะ
แม่นละ
โอ้ มีจักคนทั้งหมดลูกอ้ายน่ะ
หมดเลยมัน
แปดคน
มีแปดคน อ๋อ โธ่ อยู่นี่เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่นี่สี่คน แล้วสี่คนไปทางใด
มันผู้ลูกกกนี่มันก็เอาผัวแล้ว
โอ้ เอาผัวแล้ว
เป๋นสาวผัวอันเป๋นน้องสาวกั๋น เป๋นนั่นผู้ชายมันก็ไปอยู่นั่น ลูกข้อยหั้น บ่ได้มา
อยู่นำพี่น้องบ่ได้มาเนาะ อ๋อ ไปเฮ็ดเวียกช่วยพี่น้องเนาะ สี่คนนั้นย้ายแล้วเนาะ ไปเฮ็ดเวียกเนาะ อ๋อ <laughs> ผู้นี้น้อย ผู้นี้ลบข้างเลยเนาะ ผู้นี้เป็นลูกหล้าเด้เนาะ ผู้นี้เนาะ
ลูกหล้า
ผู้หญิงผู้ชายอะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย โอ้ อ้วนดีเนาะ
ผู้ชาย
ดีใจบ่ที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเหลือครอบครัวของอ้ายน่ะ
ผู้อ้ายมันช่วย มันก็ข้าวกินแด่ มันของกินแด่ มันก็ดีใจ
ดีใจแล้วเนาะ ก็คือมีหลากหลาย หลายอย่างเนาะ ที่ว่าบ่าวลีเพิ่นนำมามอบให้กับอ้ายเนาะ นี่ก็จะมีข้าวสาร จะเป็นมาม่า เป็นปลากระป๋อง เป็นแม็กกี้ เป็นเผ็ดเกลือ เป็นนัว เป็นแฟ้บสบู่อาบแล้วก็เนาะ ก็คือนี่ทางบ่าวลีเพิ่นจะได้ซื้อเป็นชุดใหม่เนาะ มาให้ทางลูก แล้วก็กับอ้ายเพิ่นเนาะ ก็คือตัวนี้จะเป็นทางเป็นเมียของอ้ายเนาะ อันขออนุญาตได้ อ้ายชื่อหยังเกาะ
จัวซื่อ
จัวซื่อ อ้ายจัวซื่อเนาะ <laughs> ก็ถามได้ อ้ายชื่อหยัง
ชง
ชง นางชง ชงละลาเนาะ อ๋อ ชงละลาเนาะ ดีใจหลายเนาะ เอา ดีใจ ขอบใจเพิ่นแด่
ขอบใจ
ขอบใจเนาะ ขอบใจเพิ่นแด่ เพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวปานใดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ
บ่ได้เฮียนหนังสือ
เอาเด้อ กลับก่อนเด้อ มื้อหน้าค่อยมายามใหม่ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้มอบเป็น ก็คือที่เฮาเห็นแล้วเนาะ เป็นข้าวสาร เป็นอาหาร ก็มีหลายๆ อย่างเนาะ แล้วเฮาก็ค่อยไปพบกันอยู่ที่ว่าเขตใหม่ตื่มอีกเนาะ โอ้ ธรรมดาเว้ย <laughs> น้อง แม่พี่น้อง ว้าว ทางเข้าเฮือนเพิ่นมีแต่ต้นหมากอึ หรือว่าฟักทองเนาะพี่น้องเนาะ จนบ่มีทางจะเข้าเลยพี่น้อง โอ้ เต็มเลย นี่ เต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฮัลโหลพี่น้อง นี่ ในเฮือน ນີ້ເຄື່ອງເຕັມເຮືອນເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມັນເຮືອນນ້ອຍເນາະ. ນີ້ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍໄດ້ຢູ່ໃນເນາະ. ເປັນແນວໃດ?
ສະບາຍ
ສະບາຍ ສະບາຍແຕ່ເມື່ອຍເນາະ.
ໂອ້ ເຕັມເຮືອນເລີຍ
ເຕັມເຮືອນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ເຄື່ອງ
ດຽວເຂົ້າໄປກ່ອນ.
ດຽວນີ້ບ່າວລີກຳລັງເຂົ້າໄປຈັດເຄື່ອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ລູກຢູ່ໃຫ້ ບໍ່ພັກໄປນະເນາະ. ເພິ່ນຢາກໄດ້ສິ້ນເນາະ ເນາະ. ເພິ່ນຢາກໄດ້ສິ້ນ. ເອົາ ສອງໂຕໄປປ່ຽນກັນ. ມາລູກໄວ້ມາ ລູກໃສ່ຖົງຢາງໃຫ້ເດີ. ເອົາໃສ່. ໃສ່ເລີຍ. ເອົາຂອງພໍ່ເຖົ້າໃສ່ໄວ້ເດີເນາະ. ໃສ່ໄວ້ນີ້.
ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າບ່າວລີເພິ່ນກໍໄດ້ມອບເຄື່ອງໃຫ້ກັບທາງແມ່ເຖົ້າໄປແລ້ວເນາະ. ແລ້ວນີ້ບ່າວອ້ວນກໍຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະວ່າເຄື່ອງທີ່ບ່າວລີມອບໃຫ້ແມ່ເຖົ້າໃນຄັ້ງນີ້ມີຫຍັງແດ່ເນາະ. ສະບາຍເລີມາເຖົ້າ. ສະບາຍເລີເນາະ. ລຸງເຖົ້າປະຢັດອະ?
ປະຢັດ ຢາ ຈັດຈະປັງນະ.
ກໍຄືເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍເນາະ ທີ່ວ່າບ່າວອ້ວນກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ກໍຄືວ່າບ່າວອ້ວນກໍພໍຮູ້ຄ່າວໆແດ່ເນາະ ພາສາທ້ອງຖິ່ນເນາະ. ເພິ່ນຄືວ່າພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນໄປຂາຍໜໍ່ເນາະ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນວ່າເນາະ. ລຸງເຖົ້າເຈົ້າເຕັກຕະປັງເອີ. ອໍ
ເຕັກຕະປັງເອັດກໍຈັ່ງລວດກວ່າ ເບົາຊູ ແຕ່ຢູ່ຊັກປິບປຶບຢູ່ຕະເມັດ ດຽວຈຸດຽວແປດອາຣຽງຢູ່.
ມາເຖົ້າ ມາເຖົ້າເຣີຍາມອະ.
ເປີຍາມອວດ. ອວດເປີ
ປວດຈຸເມີດອະ.
ຈຸຍາມ.
ໂອ້
ເພາະ
ຈຸກະເພາະ. ໂອ້ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເຈັບກະເພາະພີ່ນ້ອງ. ມາເຖົ້າ ມາເຖົ້າເປປະມະກະເປີແລ້ວ.
ເປປະເປເອັດ ເຫຼືອບໍ່ຍຳປຸນຍຳປອ.
ເນາະ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເຈັບກະເພາະ ເພິ່ນກິນເຂົ້າໜ້ອຍດຽວເນາະ. ດີໃຈມາເຖົ້າ ດີໃຈເນາະ. ດີໃຈເນາະ ທີ່ວ່າໜໍ່ອວນເຄື່ອງໃຫ້ມາເຖົ້າເນາະ. ດີໃຈເນາະ. ດີໃຈແລ້ວຂອບອົກຂອບລະຍຳຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເດ້.
ດີໃຈ ບາງຄົນບໍ່ເປັນມັນ ແລ້ວກໍປຶບ ຄືໝູ່ໂລອົມຄຣອງໄທຕາມໝູ່ກໍເລີຍກໍປິດ ປະກໍຢູ່ຕຸກກຸກມູຕຸທີ່ວ່າເปิ้ນຮູ້ ເปิ้ນ
ເນາະ.
ก็คือแม่เฒ่าเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นก็ขอพรชัยกับผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้อุช่วยแม่เฒ่าเพิ่นมาในครั้งนี้ แม่เฒ่าเพิ่นว่าก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญนั้นอยู่ดีมีแฮงตลอดไปเนาะ อันนี้ก็เป็นที่ว่าเคสสุดท้ายเนาะ ที่ว่ามื้อนี้ทางบ่าวลีเพิ่นได้มามอบเครื่องให้เนาะ เอาเด้อ มาเฒ่าเด้อ ก่อนสิยอก่อนเด้อ
อยู่เรื่อยๆ เนอะ
เจ้า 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 ไว้มื้อเมะแล้ว ลูกหลานคอยยอ ยามมาเฒ่าเมะเด้อ เอา สมัยเลอะมาเฒ่า
เรื่อยๆ เนอะ
เจ้า
2-3 มื้อเนอะ แน่เนอะ
เจ้า เจ้า เจ้า
พาคนไป
ก็คือนั่นเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะ ที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมามอบเครื่องให้เพิ่นเนาะ ก็พ่อเฒ่าเพิ่นก็บ่อยู่ ได้ไปขายหน่อเนาะ ก็โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะ ในการที่ว่ามามอบเครื่องหรือว่าบริจาคเครื่องนี่ซอยบ่าวลีเนาะ ก็คือทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เนาะ ได้ซื้อเครื่องที่ว่าจะมามอบให้กับ ก็มีหลายๆ เคสเนาะ ที่บ่าวลีเพิ่นนั่นได้นำเอามามอบให้เนาะ ก็มื้อนี้บ่าวลีเพิ่นก็ได้บอกให้ทางบ่าวอ้วนนี่มาช่วยอีกแห่งหนึ่งเนาะ ที่ว่าเพิ่นก็มีหลายๆ บ่อนที่ว่าจะไปเนาะ คันถ้าว่าสิเฮ็ดผู้เดียวก็คงจะบ่ไหวเนาะ ก็เลยบอกให้ทางบ่าวอ้วนนี่มาช่วยในมื้อนี้เนาะ ก็คือเฮาก็จะได้ไปบริจาคกันนี่ก็จะมีสามเคสด้วยกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ได้มอบไปทั้งสามเคสสำเร็จเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ไว้ส่ำนี้ เราก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดหรืออยู่ไส เฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไป พ่อแม่พี่น้องเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่อุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือ ทางให้การช่วยเหลือมาในครั้งนี้เนาะ บ่าวอ้วนก็สิขออวยพรใส่เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นอนหลับขอได้เงินหมื่น ตื่นขอได้เงินแสน สิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ขอกลับไปหาต่อท่านร้อยเท่าพันเท่าเลยเนาะ สาธุเนาะ โอเค พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง